ซี ศิวัฒน์แฉแชทลับภรรยาเอมี่ กลิ่นประทุมเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรสำหรับซี ศิวัฒน์อดีตพระเอกดังเรียกได้ว่าขึ้นแท่นพิธีกรไปอย่างเต็มตัวอีกท่านเพราะช่วงหลังๆได้หันไปเอาดีทางด้านการเป็นพิธีกรแทนอีกทั้งยังโด่งดังแบบสุดๆไปเลยและเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันซี ศิวัฒน์นั้นได้แต่งงานกับภรรยาเอมี่ กลิ่นประทุมมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังคงไม่มีทายาทล่าสุดทางด้านของซี ศิวัฒน์ได้ออกมาโพสต์รูปแฉแชทลับภรรยาเอมี่ กลิ่นประทุมหลังทักมาแจกแจงเงินค่าใช้จ่ายพร้อมขอเบิกว่าไดซัน สองหมื่นเจ็ดพัน ขนมโอลลี่เอมมี่ ห้าพันสองร้อย ของขวัญอีน้ำ หกพัน และ สองพันห้าร้อย ที่โอนไปคือเมียทำบุญซึ่งทางด้านของซี ศิวัฒน์ก็ได้ทำการส่งสลิปกลับไปให้ทันทีเป็นจำนวนเงิน สามหมื่นแปดพัน บาทเรียกได้ว่าเป็นสามีตัวอย่างจริงๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ